ตื่นมันเป็นผู้หญิงวะ
เอาล่ะโอเคนะครับ กลับมากับผม Lafaello Hardcore Chanel นะครับ
อะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมเอ่อเกมอะไรนะครับ คุณเกณฑ์ชัย
เอ่อโทมัสเซนเตอร์
ใช่เหรอ
ฮารุมาเซ็นเตอร์
อ่า Surgeon Simulator สองพันสิบสาม นะครับอ่าวันนี้เราก็จะมาเป็นคุณหมอระดับสุดยอดกันนะครับอ้าวคุณเกณฑ์ชัยครับเชิญครับรับโทรศัพท์เลย
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงเนี่ย
มาผมเล่นเองบ้างไม่ได้เล่นเลยเว้ย
นี่
ตูมแล้วยิงเอาเลือดเต็มไม่ได้
เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน
ทันวิธีเดิมครับ
คือคือคือ
มาผมว่าคุณคุณคงไม่นี่ครับผมผมขอเคลียร์ก่อนดีกว่าผมจะเปิดเองเอาละนะ
คือฮ่อ
นายไม่ต้องห่วงหรอกนายต้องรอด
บ๊อบ
ใจไหม
ฉันจะช่วยชีวิตนายเอง
บ๊อบ บ๊อบชื่อเองเข้าใจไหมบ๊อบเข้าใจไหมบ๊อบบ๊อบมองได้สิมองได้นะ บ๊อบ
เลยตามมาสิบ๊อบบ๊อบ
เลเซอร์อยู่ไหน
บ๊อบคงใจการต้องรีบช่วยเขาด้วยด่วน
บ๊อบเหลือเวลาของบ๊อบอีกนานแล้วเฮ้ยด่วน
จัดตี
ช่วยสิ่งนี้ก่อนแล้วกัน
ผมว่าน่าจะไปยากเนี่ยคุณบล็อกของเราเลย
เขาไม่ตายหรอก
คิดว่านะ
คิดว่า
ผมเกมว่าเขาจะหนักกว่าตายเลยคือมีชีวิตต่อเลยแต่สภาพจะไม่สมบูรณ์เลย
กืด กืดกืด
เอาละนี่
เรือเป็นกาก โอ้ยกลับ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 
เออไอ้การนะ ไอ้ที่เราเห็นเป็นไอ้แข็งๆอยู่นี่คือเอ่อไวรัสตัวหนึ่งสินะ
ไม่นอน
ต้องรีบกำจัดทิ้ง
กำจัดเอง โอ้ เอากำ
กับกับโดนตัวทีนะบ๊อบ
เอาไปเลย กำโทษตัวเดียวครับ
เออเลือดป๊อปเลือดป๊อปเลือดป๊อป
บ๊อบอย่าเพิ่งตายบ๊อบ
รีบใช้สมองเร็ว
คงช่วยอะไรเขาได้หรอก
จะช่วยชีวิตตายเองบ๊อบเอ้ย
รู้สึกมือสั่นขึ้นมาแล้ว
โอ้โห เสียง โอ้
มาทำครับโทษโทษโทษครับ
กับกับโทษนะบ๊อบ
เออเออ
บ๊อบบ๊อบโทษทีบ๊อบ บ๊อบไปแล้วไม่ตายบ๊อบ
คืออยากตาย มึงให้กูตายเถอะมึงหยุดเถอะ กูอยากตาย
บ๊อบ
เฮ้ยลูกหูลูกหูลูกหู
บ๊อบบ๊อบ
อ๋อ
เอากำเลยเนี่ยปล่อย
ขอโทษทีนะบ๊อบเผลอไปหน่อย
เอาหน่อยเลเซอร์อยู่ไหน
เลเซอร์มีเลเซอร์ด้วยเหรอ
สงสัยจะไม่มี
เร็วเข้าเราต้องเอาหัวใจออกมาหัวใจใช่ไหมอันด่านแรกหัวใจอ่า
ใช่
เลือดบ๊อบเราลดไม่หยุดเลย
เอาละตั้งใจเย็นก่อนนะ
เฮ้ยมันนะเอาใจเย็นใจเย็น
ใจใจเย็น
ควานควาน
เออเออ
ไม่พอใจ
ไม่พอใจ
อื
อื
ม
ม เอ๊ะไม่ติด
ฉันเป็นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อ้าวอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะ
เฮ้ย จบแล้วว่ะ
กำ
กำ
เฮ้ยไม่เหลือผู้หญิงอีกสามคนอ่าไม่ต้องห่วงนะครับคนดูเรากำลังพูดถึงเกมเกลกันอยู่นะครับอยากเล่นก็ไปหากันเอาเองนะครับลงเฉพาะ Xbox สามหกศูนย์เท่านั้นครับ
มันตายแน่
เอ
บ๊อบเลือดออกไม่หยุดเลยเลยทำไงดี
นะ
คอน
บ๊อบฉันช่วยนายอยาก กึก
ยอก
กึก
เอะ เออ
เออเออ
แปะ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 คอนโหดมาก
โอ้ เออ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
ฉันช่วยนายไม่ทัน
เป็น เป็น
บ๊อบฉันช่วยนายได้โอ้ความจำจงรีกลับไปครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวหนึ่งเราใช้วิธีเดิมครับ จะถามว่าผมทำอะไร จะถามว่าผมอะไรทำอะไรคราวแล้วผมเคยใช้วิธีนี้แล้วลงผ่านผ้าไป หยิบหัวมาได้
แม่งคนแม่งหล่ออ่ะจริงๆว่ะ
อืมนาฬิกาฉันบ๊อบแต่ทำลืมไปบ๊อบแต่จะไม่ตายบ๊อบ บ๊อบบ๊อบ
ก็
ก๊อก
ก็
ก๊อก
ก็
เฮ้ย
ก๊อก
เฮ้ยครับ
ก็
ขั้นแรกเราต้องทำการเอาซี่โครงเขาออกนะครับตอนนี้ทำสำเร็จแล้วชิ้นต่อไปคือเอาปอดออก
อ่ะอ่ะบ๊อบบ๊อบบ๊อบ
บ๊อบบ๊อบ
บ๊อบก็พออะไรหลุดแล้ว
บ๊อบ
เดี๋ยวนึงนะบ๊อบแป๊บนึงฉันขอเอาออกก่อน
เขาให้เอาหัวใจออกอุ้ย
อุ้ยกำกำบ๊อบโทษ กำไปรับโทษบ๊อบเอาอันนี้ดูเล่นกันไหม เอาดูเล่นกัน
เจ๊
กระดูกฝังในเราทำไงดี กระดูกฝังในกระดูกฝังในต้องใช้
ไอ้นี่เอาตัดออกแล้วกัน
นี่
เออเออ
เอา
เออแทงตัวมือตัวเอง
โอ้ยเจ็บมือ เอ๊ะ
น้ำขวดหนึ่งเลยพี่ทำอะไรไปนั่นน่ะ
ปีบ บ๊อบนายจะไม่ตายนะบ๊อบ
อยากตายว่ะ
ทำไงดี
เอาล่ะคุณจีในภาคบ๊อบสิ
โอ้
เออเออ ขอบใจมาก
เออกลับ
ก๊อก เอาเอาครับ
กลับ
กำโทษกำโทษเอาไม่ออก
แล้วบิดออกมา
ไม่เป็นไร
เข้าไปแล้วบิดออกมา
ได้ก็ไม่ผิดหรอก นี่ไข่ให้บ๊อบ
ก๊อก หักแล้ว
ช่วยเอาออกหน่อยสิเพื่อน ก๊อก
ก๊อก
นี่เลยหัวกู
เอาปอดออกก่อนแล้วต้องเอาปอดออกก่อน
บ๊อบเป็นเอาไว้ตายบ๊อบบ๊อบอย่าถามว่าทำไมเขาเรียกบ๊อบนะครับเพราะว่าชื่อมันเขียนไว้ว่าบ๊อบเขาก็ชื่อว่าบ๊อบครับ
ใช่อะไหนวะ
เดี๋ยวสิครับเราต้องไปดูชื่อผู้คนไข้ก่อนไอ้เอาว่า บ๊อบสิดูสินายผ่าตัดไหม ไม่เอาหนูไม่ชอบหนูกลัว
เอาหมดต้องเอาปอดมันออกมาก่อนนะเออ
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหนึ่งมาเอาไปเอาไปเคลมได้ เอาไปเคลมได้ เออ เออ
เราใจเราเจอใจบ๊อบแล้วเอาไปดิ
เอาปอดออกก่อนเอาปอดออกก่อนเอาปอดออกก่อน
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเออโอ้บ๊อบฉันรักนาย
บอกกูเกลียดมึงมึงรีบผ่าตัดกูให้เสร็จเถอะ
อืมอะไรดีเอาเป็นว่าทั้งกำแล้วกัน ก็อะไรดีไหม
ได้เดียว
อ่ะได้ดิเอาใช้ดีแล้วกัน
เอาละบ๊อบ
เออ
กำโทษ
กำกำโยน
คืดคืดคืด
เดี๋ยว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 
โอ้เจ้
เอาละน่าจะโอเคแล้ว
อาจจะโอเคแล้ว
ตอนนี้อาการของคนไข้กำลังนิ่งอยู่นะครับตอนนี้ยังนิ่งอยู่อาการ
เขาผมผมคิดว่าเขาเลือดออกแล้วครับ เอาละ
แต่ตอนนี้คนไข้กำลัง
นี่นะครับก็คือ โอ้
คนไข้กำลังตื่นเต้นมาก
ในมือคู่นี้ของฉัน
เป็นเป็นคนยิงฉัน
เดี๋ยวความจริงจะมีข้างเดียวอะ
กูล็อกกูรักเออเออ
อืมพี่แม่หอยจำไว้ได้ น้ำจีบซาลาเปาน้ำจีบซาลาเปา
เฮ้ยเร็วคนไข้จะตายแล้วเร็วเข้าตรงนี้
มึงช่วยกูก่อนเหี้ย
ฮะเข้าเลยเพื่อน เข้าเลยเพื่อน
กูลุกไม่ได้กูต่อยได้เลย
ถ้าลุกได้นะเออ ถ้ามึงลุกได้นะ เคยฮะแท้
จ้ะ
ฉันจำได้ว่ามันมีเข็มเราเข็มไม่ทำให้เออ คืนชีพได้
มีด้วย ไหน
ฉีดสิฉีด
ไม่จะได้อะไรเลย
โอ้
บอกไว้งั้นแหละ
เอาเองนั่นแหละโอ้
ไงต่อ
ผ่า
โอ้โอ้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย
มันเอาไม่ออกอ่ะออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
จ้ะ
โอ
นี่แหละ
้
ultimate skill
ฉันสัมผัสได้แล้วถึงชีวิตของบ๊อบ
อะไรอ่ะทำอะไรเมื่อกี้นี้ชยา
ตอนนี้แหละ
อะไรวะ
อืมทำไงดี คืนไปด้วยความเร็วสูงว้าไอ้เหี้ย รู้สึกเหมือนเมายาเลยว่ะสงสัยว่าว่าคืนโดบเยอะไปหน่อย
เมื่อคืนโมกเยอะไปหน่อย
เออ แล้วสิ่งนี้จะต้องช่วยบ๊อบได้แน่
บอสไปแล้วไม่ตายบอสไปแล้วไม่ตาย
สงสารบ๊อบอ่ะ
บี
เออไม่
นายทำได้ดีมากแล้วล่ะ
ไอ้
โคตรสว่างสว่าง
อ่ะเป็นคน สมัยเมื่อกี้ อ่ะบอกเลยเราว่านี่นิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วหน้านิ้วกลางนิ้วนางนิ้วโป้ง
เออ
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือจับหน้าบ๊อบขึ้นมา แล้วก็ร้องว่าโอ้เย่ บ๊อบนายต้องไม่ตายเข้าใจไหมเอาล่ะไหนนะ บ๊อบบ๊อบฟังกันสิบ๊อบฟังฟัง
ใครเขาจะไปฟังมึงวันนั้นน่ะ
อี ขออีกรอบกัน เปิดกล่องไหนวะเนี่ย เปิดสิเว้ย
เอ
อ่
อ๋อหัวใจ
อ
า
อย่างดี อ๋อฮะ
รู้ไหมผมทำอะไร
อย่านะ ไม่นะ นั่นของคนไข้นะ
ปี ไม่ไม่เป็นไร
เราต้องเอาซี่โครงออกก่อนตามด้วยปอดข้างซ้าย แล้วหัวใจจะอยู่ภายในนะฮอฟ
เอาละใช้นี้ง่ายอยู่แล้ว ค่อยๆเลื่อยกระดูกออก
วืด
ต้องทำอย่างใจเย็น
ต้องทำอย่างใจเย็นครับเราต้องเสียงเราจะเสียงดังไม่ได้นะครับตอนนี้เราอยู่ในห้องผ่าตัดครับ
ต้องเข้าไป
นะฮอฟ
แต่คนปกติเขาตัดกระดูกกันออกง่ายๆอย่างนี้เลย
แน่นอนครับ
นะฮอฟ
แน่ใจนะว่าเขามีชีวิตอยู่ต่อได้แล้วจะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ตายหรอก
จริงเหรอ
เพราะกรรม
แค่ไม่ตายสินะ
แค่ไม่ตาย
เออ
โอเคลองดูส่วนส่วนนอกนายออกแล้วต่อไปนายต้องไปสัญญาแพทย์มือสองแล้วจี เอากำกำโทษกำโทษ พอดีฉันเพิ่งจบจาก สัตวแพทย์มาอะ
สับสนแรก
แล้วมารักษาเขาเดี๋ยวนี้
อ๋อกูคิดว่ารักษาคนรักษาง่ายกว่าสัตว์
คนก็เป็นสัตว์
เอากำมาครับ
คนก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งสินะ
ใช่
มันก็คล้ายๆกันแหละ
คล้ายๆกันแหละ เอาล่ะฉันล็อกที่โค้งส่วนนอกให้แล้วสิ่งนั้นทำก็คือ G นายต้องพยายามเอาเอาเอาไว้ให้ได้ไว้เอ้ากำ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
จี
ไม่เจอ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะสามารถเลื่อยกระดูกได้โดยไม่ฆ่าคน
เอาล่ะ สำเร็จแล้ว
อื
อ๋อ
ม
เหลือแค่
พอนไว้ยังวะ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบใจไม่ไหวแล้วละบ๊อบ อ้าว
โอ้โหนี่ใจใจนะเอาไป นี่ซี่โครงนี่วะ ซี่โครงนี่วะบ๊อบบ๊อบฉันใจไม่ไหวแล้วฉันคนจริงแล้วฉันน่ะส่งคนขายกระดูกนายมานานแล้ว ฉันอยากให้กระดูกนายบ๊อบ
เออ
มันไม่ยอมหยิบเลยมือเป็นไรวะ
ไม่ยอม
เหมือนมันยังเอาออกไม่หมดอ่ะ
มือมือไม้อ่อนมือไม้อ่อน
ก็คงต้อง
มือมือล้วงไว้พูดจริง
มันยังเหลืออีกอันนึงเนี่ยเห็นไหมมันเหลืออีกอันนึงเนี่ยยังติดอยู่เลยอันเนี้ยมันติดกันอยู่
เออว่ะ
เออเดี๋ยวไปเอาเรื่องมาเรื่องเอาก่อน
ยังเรียกว่าติดกันอยู่อีกเหรอ
ใช่ติด
นี่ยังเรียกว่าติดกันอยู่สินะ
จ้ะ
จีการจี
อืม
พยายามเข้าจี
เออเฮอ
เดี๋ยวเข้าฉันจะไปแล้วจี
เดี๋ยวเขาจะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
คุณคุณก้องเขายังมีคนไข้ที่อื่นอีกนะ คนไข้เขาเยอะมาก
แก้วน้ำขวางทางจริง ไอ้นี่ก็ได้
เร็วเข้าเรื่องบอกออกไปหยุดเลย
บ๊อบบ๊อบ
บ๊อบแก
ปล่อยปล่อยเมาส์สิ คลิกเมาส์ขวาเพื่อหมุน แล้วบิด
อือ
เอออืม
ต้องออกให้ได้ ให้ได้
หลุดมือ
ออกไปแล้วออกจากมือไปแล้ว
หลุดมือ
เออโทษทีนะบ๊อบขอเวลาแป๊บ
วันนี้ฉันไม่ใช่ภาษาไทยเลย
ฉันไม่ค่อยถนัดใช้ประสาทมืออะไรนะ อ้อจะถามว่าสอบผ่านมาได้ยังไง ก็บอกแล้วฉันสอบผ่านสัตวแพทย์มา
เออเดี๋ยวฉันสอบผ่านสัตวแพทย์หนูมาด้วยแต่เอาอย่างนี้เพราะจะสายเพราะหนูใกล้ตายเลย
นายก็คล้ายๆกันนะนะ
โอ้โห
บ๊อบบ๊อบบ๊อบทำไมดิบ๊อบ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 ฉันรักนาย
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ บ๊อบบ๊อบไม่ ไม่กูเสียบ๊อบกี่คนเลย
มันมีหน้ามาถามอีกว่ากี่คน
ช่างแม่งกูไม่เอาบ๊อบคนนี้ไอ้เหี้ยบ๊อบคนนี้ไม่กากเห็นไหมครับนี่ครับบ๊อบ
บ๊อบบ๊อบแคททีนเนมบ๊อบ
บ๊อบ
เออจะเอาวันเนี้ย เหี้ย
ยากไปหรือเปล่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เออเออ
ใครโทรมาวะ
ใครแม่งโทรวะไป
ผมว่าไอ้บ๊อบเนี่ยโทรมา
ชิว ชิวไอ้บ๊อบเนี่ยโด เราว่าละมือข้ากู
คิดเองคิดเอง
มือแห่งพระเจ้า นี่คือมือของ
ด้วยหาใจมือเช้าของฉันฉันจะเอาเฮียกดผิด สงสัยต้องผัดหัวใจสำเร็จก่อนนะ
เกมเหี้ยอะไรเถื่อนชิบเป๋ง
จะ เกมเขาเจ๋งจริงนะโถ
เออเออเออเลยเออเลย คุณมีมืออีกข้างเดียวใช่ไหม
อีกข้างโดนตัดไปแล้ว
แล้วคุณไม่เข้าใจคือเรากดจิกแล้วกระดาษมันหลุดปลิวไปเอง
จะ เฮ้ยโซนโซนเกมรู้สึกจะจบยากเนี่ย
ไม่จบหรอก
ไปเราต้องผ่าตัดบ๊อบไม่ได้ครับแม่พวกคุณจะไม่ได้กลับบ้านกันวันนี้
ไม่อยากกลับแล้วอ่ะ
กูอยากกลับแล้วอะ
เอากลับที
เฮ้ยน้อยผ่าตัดบ๊อบไม่ได้ก่อนเด้เออ
ไม่มีหวังหรอก
เขาตายไปนานแล้ว ไอ้เลือดที่เห็นเลือดปลอมนั้น
เขายังไม่ เขายังไม่ตาย
บ๊อบก็ยังไม่ตายฉันเชื่อมั่นอย่างนั้น
เฮ้ยยังไม่ตาย เฮ้ยยังไม่ตาย
Hammer time
เวลาคอน
ก๊อก ก๊อก
รูดไปรูดมาสินะ
ก๊อก
ทำไมเสียงเกมมันเบาๆไป
ก๊อก
นะครับ
กึ่ง กึ่งกึ่ง
เออ
กึ่งกึ่ง สำเร็จแล้ว
แป๊บนึง
งัดออกมาได้แล้ว
ทำไมเสียงเกมมันเบาๆไปวะแป๊บนึง ช่างมันครับเล่นได้เล่นได้
แต่อยู่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
อยู่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเราต้องช่วย
พวกบ๊อบ
เออ
ก๊อก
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 ก๊อก อันนี้งัดขึ้นมา
เดี๋ยวเขา
งัดเลย
<laughs> งัดเลยอะคนนะเว้ย คนนะเว้ย
โอ้ลงไง
อยากโดนบ้างอะดิ
ปอก
ค่อนข้าง
เราเลยผิดหรือเปล่า
ผิดจ้ะ
อ่ะป๊อกเอาไปนอนเล่นกันไหม
ระวังในอนาคตจะโดนแบบนี้เหมือนกันนะเว้ย
อ่ะป๊อกไปนอนก่อน
เนี่ยจ้ะ
นาฬิกาของฉัน
รายการของฉันเฮ้ยหัวใจบ๊อบเฮ้ยปอดบ๊อบปอดบ๊อบ
มาบ๊อบ
มาไว้ก่อนปอดจะไม่สำเร็จ
จ้ะ
มับ
บึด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 บิวอ้าวบ๊อบ
นี่คืออะไรบ๊อบอ่ะสงสัยนายกินเนื้อวัวมากไหมเนี่ยตอบนาย
อ้าวกินไหมกินไหมกินไหม
อ่ะลองอ่ะหูฉลามทันที
ทำไมหน้าตามึงคุณนะจังหมอ
แล้วไงต่อ
ฉันไม่ชื่อแบ็คปี๊บเด็ดขาด
แบ็คแจ็คพูดไปเลยเซ็นเซอร์ทำไมการ์ตูนญี่ปุ่นไม่เกี่ยวกับไทย
เนอะ
นะ ของไม่ออกว่ะ อีกอันที่เหลือ
สักพัก Lafaello Hardcore Chanel
ถูกแบน
ถูกเออให้จ่ายค่าลิขสิทธิ์ส่วนที่สัญญาข้ามระหว่างประเทศ
ไม่จ่ายเว้ย โอ้โหค้างระหว่างประเทศเลยเว้ยไม่จ่ายเว้ย สักสักเยนเดียวก็ไม่ให้สักแดงเดียวก็ไม่ให้ กูงก เฮ้ย
ต้องผ่ากระดูกก่อนครับ
เราต้องผ่ากระดูกก่อนเออ
กระดูกนี่มันทำให้มันเสียเลือดได้เลยปวก อ่อนแอจริง
เขาให้ผ่าตัดเอาปอดเอ้ยไม่คราวนี้เลือดไม่เสียเลยวะทำไมเลือดมันลดน้อยกว่าเมื่อกี้นี้วะเมื่อกี้
กูเก่ง
เราทำอย่างระมัดระวัง
เหรอ เออ
เอากึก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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาหูฟังเหรอเอาเหี้ยลูก
เอาไปอัน โทษทีว่ะบ๊อบ
กำกำโทษ
เฮ้ยต้องเอาหัวใจออกต้องเอาหัวใจออกนี่แหละเป้าหมายของเราเราต้อง
ตัดทิ้ง
ขอเขาสั่งให้ว่าแค่เปลี่ยนหัวใจให้แต่ไม่ได้บอกว่าต้องรักษาอวัยวะภายในชิ้นอื่น
ตัดเหรอ เอาไว้แวะภายในก็ปล่อยหัวไปเถอะ
เราเป็นหมอ
ใช่ครับ เราแค่สามารถเอาหัวใจใหม่ใส่เข้าไปให้เขาได้แล้วหัวใจเก่าออกแค่นี้ก็
ใช่มันเป็น
สำเร็จแล้ว
สัตวแพทย์ด้านเอ่อหัวใจนะ
สัตวแพทย์แกรู้ไหมว่าหมายถึงอะไร
คุณรักษาคุณเอนุชนี่แหละ
เอ
รักษาสิ่งมีชีวิตอย่างอินุตนี่แหละ
ว่าจริงแล้วเราเป็นจิตแพทย์นะ
พระ
มีหน้าที่รักษาหัวใจเท่านั้น
ปะ
หัวใจจริงๆ <laughs> นิ่งได้เลยมึง เอาละ
ไม่ได้พูดอะไรไม่พูดอะไร
เอาละเราใช้อะไรดีสำหรับการผ่าตัดครั้งนี้
หัวใจดีไหม
เราต้องแชร์เออแชร์เนี่ยตัดขั้วหัวใจก่อนเออแล้วหัวใจใหม่เนี่ยยัดลงไปต้องทำอย่างรวดเร็ว
ไหนว่าฉันสามารถผ่านี่ออกได้ไหม
ยาก
เดี๋ยวเข้า ไม่ยุ่งเลยกับกระเพาะอาหารนะ
เรามีมีดตัดอยู่ไม่ใช่เหรอ
อะ
มีดมันกระจอกไอ้เหี้ยมันต้องเลื่อย
ไอ้เหี้ยเลยเหรอ
โอ้ยเหี้ยแม่งเสียสิบแปดวิแล้ว เอาล่ะกูจะเอากระเพาะมองยังไงดี
ใจเย็นนะบ๊อบ
จะบอกว่าต้องเอาพอออกก่อนด้วย
ใคร
เลยมีมีดอยู่ใช่ไหม
เออว่ะ แต่กูใช้เลื่อยมากกว่า
ทางขวา ทางขวาทางขวาไม่ใช่ทางซ้าย
มีด มีด
เข้าใจอะไรผิดแล้ว
กูมันตายแน่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ต้องใช้มีดเล่มใหญ่นะ
อันนี้เรียกว่ามีดใช่ไหม
ทางขวานะ
อีใส่ผมต้องเลิกกินเหล้าทีเนี่ย
ทำไมอะตับแข็งเหรอ
มือแม่งสั่น หยิบ หยิบมีดผ่าตัดไม่ได้
อ่า
เอาแล้วนะ
มุมนี้แหละ
อ่าฟินอ่าสุดยอดยอดเยี่ยม
ผ่าไม่ออก
ขี่แม่งบินเลย
อ่า ยอดเยี่ยม
จิ้ม
อ่า
จิ้มจิ้มจิ้ม
อ่า อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อ่า
เอาละคงว่าใจหลุดหมดแล้วล่ะปัญหาคือจะเอาหัวใจออกมายังไง
อ่าฟิน
เอาละบ๊อบคงไม่รอดแล้ว
คงไม่รอดแต่ยี่สิบสามต่อวิ
บอกผมไม่ได้
กูจะเอากระเพาะมายังไงวะ
ติดกระเพาะอ่ะใช่ไหมเออ เนี่ยติดกระเพาะ
ลงไปลงไป
ใช้มีดทางขวาสิ
ได้แล้ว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 มาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าอย่าเพิ่งสั่นอย่าเพิ่งสั่น
เอาหัวใจ ตอนนี้เร็ว เร็วเร็วเอาจับ
เอาละ
ไอ้มือจับเนี่ยเร็วเร็วเร็วเออ มาไปไป
ลงไปดิลงไปดิ
เข้าที่เข้าที่
เราต้องเข้าทีเลย
เย้
บ๊อบเรารอดตายแล้ว
เขาเรียกรอดเหรอวะ